ของแท้กาแฟไทยเลยว่าขอจูนก่อนนะครับผมขอจูนก่อนปิดปิ้วอีกเยอะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาซื้อฟรีเกมทั้งหมด5เกมนะครับผมด้วยทุน 1,500 บาทนะครับ มาซื้อด้วย bet 4 บาทนะครับทุกคนก็จะมาลองนะครับสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะครับหรือว่าคนที่ทุนไม่ค่อยสูงนะครับผมทุนหลักร้อยนะครับหลักร้อยหลัก2หลัก300นะครับ ก็จะมาซื้อให้ดูนะครับซื้อ bet 4 บาทนะทุกคนไม่จำเป็นต้องซื้อ bet ตามผมก็ได้นะครับผมซื้อ bet 2 บาทหรือว่า bet กี่บาทก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะมาเล่นให้ดูสำหรับคนที่มีทุนหลักร้อยนะครับ ซื้อทั้งหมด5เกมครับก็เกมแรกนะครับจะเป็นเกมงานเลี้ยงของราชินีนะครับ bet 4 บาทนะครับผมซื้อทั้งหมด300นะครับโอเคครับก็ขอไปก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่มีทุนแค่ RTT ไป300นะครับผมมาก็มาเลือกดูนะครับว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะครับแป๊บนึงกูลืมลดหน้าตัวเองไอ้สัตว์หน้ายังใหญ่เลยนะครับขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผม ก็มารอลุ้นกันนะครับ ก็ไปทีละเกมเลยนะครับผมจะซื้อทั้งหมด5เกมนะอาจจะมีเกมหนึ่งซื้อ2ไม้หรือ3ไม้ก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าจะติดลมหรือเปล่านะครับ ก็เกมนี้นะครับซื้อเข้าไปแล้วนะแต่ถือว่า หมุนแรกนะครับมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับได้คูณ4เข้าไปแล้วนะครับผม ก็อันนี้นะครับถ้าคนถามว่ากูทำมาเพื่ออะไรนะครับผม ผมจะบอกให้ทราบนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรแล้วก็เล่นแล้วกลัวไม่แตกนะครับผมก็มาดูเป็นวิทยาการได้นะครับผมว่ากูควรเล่นเกมนี้นะเว้ยถึงจะแตกนะอะไรประมาณนี้นะครับผม ไปครับก็ผมบอกเลยนะครับค่ารายการจ่ายนะครับที่ผมไปดูมานะตอนนี้นะครับยังอยู่เท่าเดิมนะครับผมแต่ละเกมนะครับก็คือจะไม่ขยับประมาณ 2-3 วันไปเลยนะครับผมค่ารายการจ่ายจะคงที่นะครับ โอเคก็เกมงานเลี้ยงของราชินีนะอู้สวยงามครับผม187 บาทได้อยู่โอ้ย คุณว่าได้ต่อโอ้ตกใจหมดไม่เป็นไรครับผม ได้อยู่ครับ187 บาทนะคูณ8ไปแล้วเหลือหมุนอีก2หมุนนะตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะครับ โอเคสวย เจอกันเลยนะครับผมนะขอย้ายเกมเลยนะครับผม ก็อยู่นานไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้นะเดี๋ยวโดนแดกซะก่อนนะครับ โอเคก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่เกม เขาเรียกว่าอะไรตลาดน้ำนะครับของคนไทยนั่นเองนะครับผมไม่ชัวร์นะว่าเป็นเกมคนไทยที่คนไทยสร้างขึ้นหรือเปล่านะครับแต่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าเป็นภาษาไทยเป็นอะไรหมดเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวขอลองซื้อเลยนะครับ bet 4 บาทนะครับผม ก็จะคงทน bet 4 บาทนะครับแต่สำหรับใครที่ทุนไม่ค่อยเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อตามผมก็ได้นะครับถ้าทุน150ก็ซื้อ bet 2 บาทพอนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าเกมไหนแตกไม่แตกนะครับผม ประมาณ5เกมนะครับทั้งหมด กูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ากูซื้อ5เกมเนี่ยจะมีเกมแตกให้ผมสักเกมหรือเปล่านะหรือว่าจะว่าวหมดเลยนะถ้าว่าวหมดกูต่อยจอคอมแตกจริงนะเว้ย นะถึงว่าซื้อ5เกมไม่มีกำไรสักเกมนะบอกเลยครับจอคอมมีแตกครับผม โอเคสวยงามครับ คิวแถวแรกเจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม A แถว3ครับผม โอเคสวยครับได้ A แถว3ต่อแน่นอน 100% นะครับโอเคอุ้ยมาดีผมว่าไม่ขาดทุนแน่เลยไม้นี้นะครับผมสวยงามครับอีก75บาทนะครับผม โอเคครับได้ครับอีก84บาทนะครับโอเคครับมีกำไรแล้วนะครับ กำไรของพี่มาแล้วนะ338บาทอุ้ยมะนาวแถวแรกเสียดายมาไม่มาได้ไงวะถ้าได้มะนาวต่อน่าจะขึ้น 400-500 เลยนะครับผมคิดว่าเกมตลาดน้ำนะครับซื้อฟรีถ้ามันจะแตกยังไงก็ต้องแตกนะครับผม บอกเลยนะเกมตลาดน้ำนะครับไม้แรกนะครับใครมี bet ใครมีเงินเท่าไหร่นะซื้อแม่งอัดสูงๆเลยนะครับผมคิดว่าแม่งแตกแน่นอนนะครับผมโอเคสวยครับ วายแถว2แถว3ครับมาได้ดีครับผมโอเคครับอีก44บาทนะครับได้ต่อหรือเปล่าไม่ได้ไม่เป็นไรครับแต่วายยังเหลือนะค่อนข้างที่จะเคืองนะครับ ครับมีกำไรประมาณ159บาทนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม เกมดีครับเกมดี A แถว3ครับ A แถว3ครับ โอ้ย K แถว2ไม่ได้ไปอยู่ทำไมแถวแรกเนี่ยก็อาจจะบ่นนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ผมว่าเกมนี้โอเคเลยนะเกมตลาดน้ำนะครับผม ใครที่ยังไม่ชัวร์นะว่าไอ้เหี้ยมึงแตกจริงหรือเปล่าอ้าวได้ครับผม จัดไปอีกไม้หนึ่งจะเป็นไรไปนะครับ bet 300เอ้ย bet 4นะครับซื้อไป300บาทนะครับโอ้ถ้า bet 300นี่กูซื้อเท่าไหร่กี่หมื่นวะเนี่ย นะ เองก็พูดเกินไปมุ้ย แล้ว let's go ครับต่อยาวๆนะครับผมขอขยับหน้าตีนิดนึงนะครับ สวย อุ้ยแต่เสียดายไม่มีคูณแต่มันจ่ายแพงมากเลยนะครับเมื่อกี้ bet 4บาทจ่ายมา30กว่าบาทแต่ได้อยู่ครับอีก48บาทนะครับ โอเคครับแค่ไม้2นะหรือไม้แรกไม่รู้นะครับ93บาทนะครับถือว่าโอเคอยู่นะอุ้ยได้ต่อปะเนี่ยเพื่อน โอเคได้ A ครับเอ้ยได้ J ได้ผักกวางตุ้งได้ A ต่อสวยครับใบแถว2แถว3มาแล้วเป็นมะม่วงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้อีก291บาทนะครับผมสวยงามนะครับเปิดมาแค่ 2-3 ไม้เท่านั้นนะครับมีกำไรแล้วนะครับผมบอกแล้วนะครับเกมตลาดน้ำแม่งของเจ๊งนะครับ แต่ว่าผมจะไม่กลับมาเล่นรอบ2นะครับของวันนั้นที่ผมเล่นนะเพราะว่าผมเคยแล้วนะครับคือผมเล่นตอนแรกอ่ะคือแม่งแตกอย่างโหดเลยพอกลับมาซ้ำรอบ2นะของวันนั้นนะคือผมแบบขาดทุนยับแบบยุ่ยเลยนะครับผมคือไม่มีกำไรเลยนะ ก็ตอนนั้นคือขาดทุนเลยอ่ะคือไม่แทบไม่เหลือตังค์นะครับจนได้ไปปั๊มเกมอื่นแทนนะครับผม โอเคครับ ขอดีๆเพื่อนขอดีๆ โอ้ยเอาดีๆเถอะเพื่อนขอร้องด้วยว่าตัว A ครับแถว3สวยงามครับผม83 บาทแม่งว่าวบ่อยชิบหายเลยสวย ไม่น่าได้ต่อโอเคครับไม่เป็นไรครับผมได้อีก110 บาทนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะคูณเราสูงมากเลยนะครับ ได้10ต่อนะครับได้ต่อหรือเปล่าไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมถือว่ามีกำไรนะครับ ของแท้กาแฟไทยเลยว่า669 บาทนะครับผมอีก40 สตางค์นะครับไปครับเกมที่2ถือว่าทำกำไรให้เราค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าทุนสมมติผมมีทุน300อ่ะผมแตกมา900เนี่ยเรามีกำไรแล้ว600เราสามารถถอนได้เลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อนะครับอยู่ต่อทำไมเดี๋ยวก็เสียเงินต่อนะ ไป ก็ต่อแม่งยาวๆเลยนะครับต่อไปก็เป็นเกม Lucky Neko นะที่ผมอยากเล่นนะครับผม bet 4 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนผมจะ ไม่ bet หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ ไปครับ let's go ครับซื้อเลยนะครับผมสำหรับคนทุนน้อยเท่านั้นนะครับ scatter 4ตัวเอ้ย4ตัวถูกแล้วหมุน10นะเมื่อกี้ผมเลข10นะก็เลยเอ้ยไว้ก่อนนะครับ ก็ Lucky Neko นะครับเกมแมวทองนะแต่ก่อนนะแต่โคตรดีนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะคือ ไม่เอาอะไรแล้วนะครับผม ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเนี่ยซื้อ bet แค่4 บาทเนี่ยจะจ่ายหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมีสรุปท้ายคลิปด้วยนะว่า ทุกคนนะครับผมควรเล่นเกมอะไรหรือว่าแบบถ้าคิดไม่ออกนะครับผมจะสรุปท้ายคลิปให้นะครับเพราะว่า ผมคิดว่านะครับถ้าผมไม่พูดไปนะทุกคนอาจจะงงนะครับไอ้เมงแบบมึงดูมึงเล่นเนี่ยมึงรู้ไหม ว่ากูไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันจะมีแบบพวกกระบือรือชัยนะครับผมที่แบบ ไม่ดูนะครับกอคลิปอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเกมไหนแตกไม่แตกนะไม่รู้ว่าเกมไหนผมขาดทุนหรือไม่ขาดทุนนะครับผมแต่มาสวยมากครับผมคูณ22เข้าไปแล้วสวยงามครับผมอีก100 บาทนะครับผมอีกเท่าไหร่อีก52 บาทนะครับ เฮ้ยกำไรเฉยเลยว่าเป็น4 บาท พอกูซื้อ bet 100แม่งไม้แตกนะครับกูบอกเลยนะซื้อ bet 100ไม้แตก เหลือจะเชื่อเลยนะครับ โอเค สวยงามพระราม8นะครับ431 บาทนะครับผมถือว่าเป็นเกมที่ ฟุกแหละผมน่าจะฟุกแตกแหละนะครับไม่น่าที่จะแบบ ยังไงล่ะไม่น่าที่จะเขาเรียกว่าอะไรวะโชคดีนะครับผมกูน่าจะฟุกนะครับ ดูจากทรงแล้ว โอเค ก็อันนี้นะครับเป็นเกม เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรนี่แหละความรุ่งเรืองของภาคตะวันออกอะไรนี่แหละนะครับผม ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่ ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้ใหม่อะไรขนาดนั้นนะมาได้นานแล้วนะครับก็ตัวผู้ชายจ่ายแพงสุดนะครับ scatter 4ตัวเท่ากับเข้า free spin นะครับผม scatter จะเป็นตัวคูณนะครับคูณเพิ่มทีละ2นะถ้าได้ใน free spin นะครับคูณเพิ่ม2แล้วก็จะเพิ่ม free spin อีก1นะครับโอเคครับ bet 4 บาทไปเลยนะครับผม300นะครับ ซื้อไป300นะก็ต่อไปนะครับเกมปิดท้ายนะครับจะเป็นเกมกิเลนนะครับผม เกมกิเลนของเรานะครับผมจะ bet 4 บาทเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่ bet เยอะเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าผมคิดว่านะถ้า bet เยอะนะครับทุกคนอาจจะเม่งเนี่ยผมทุนไม่เยอะผมซื้อตามไม่ได้นะครับผม ก็จะลองนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องซื้อตามผมนะครับว่าผม bet เท่าไหร่นะครับผมเคยบอกไปข้างต้นแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เป็นคูณ10นะ ถ้าผมสมมติผมซื้อ bet 4 บาทนะบวกลบได้ไม่เกิน 50% ของ bet ที่ผมซื้อนะครับผมแล้วก็ประมาณถ้าผมซื้อ bet 4 บาทนะครับก็ซื้อได้ต่ำสุด2 บาทซื้อได้ต่ำสุด6 บาทอะไรประมาณนี้นะครับหรือทุกคนอยากจะลองแบบไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ ผมมีเกมปั๊มเงินที่ดีเลยนะครับผมถ้าใครอยากเห็นเกมปั๊มเงินที่ดีนะช่วยกันกดไลค์นะครับผมแล้วก็ กดคอมเมนต์นะครับว่าเม่ง ขอเกมที่เหม่งใช้ปั๊มเงินหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วถ้า มันเยอะนะครับผมจะทำให้ทันทีเลยนะครับผมสำหรับเกมที่ผมชอบไปปั๊มเงินนะเวลาที่ผมไม่มีตังค์หรือว่าตอนผมขาดทุนนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะที่ผมคิดว่าถ้าไม่มีเกมพวกนั้นนะครับ ผมอาจจะไม่แตกร้านหรือว่าอาจจะแบบ ในไลฟ์สดจะไม่แตกอะไรเลยนะครับผมโอเคได้คิวต่อจากกระดานสวยงามเข้ามาอีก224 บาทได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ ก็ที่เล่นมานะ มีกำไร3เกมติดแล้วนะครับผมถือว่าโอเคนะแต่อยู่ที่ว่าเกมไหนจะแตกเยอะแตกมากมากกว่ากันนะครับ แต่ว่าเกมที่ครองใจอันดับหนึ่งของผมเลยนะครับก็คือเกมตลาดน้ำนั่นเองนะครับผม โอเค ได้อยู่นะครับซื้อ300นะครับกำไร266 บาทนะครับแตกมาทั้งหมด566นะ ก็โอเคมากเลยนะครับสำหรับเกมความรุ่งเรืองของภาคตะวันออกนะถ้าชื่อเกมผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมไปครับต่อไปไปเกม กิเลนนะครับผมสำหรับเกมนี้คนขอเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะแม่งทำผมเจ็บแสบไปเยอะนะ พอได้หมุนเยอะ เสือกได้คูณน้อยพอได้คูณเยอะหมุนเสือกน้อย ทีเนี้ยถ้าแตกเนี่ยคือฟุกคือแบบต้องโชคดีจริงๆนะครับสำหรับเกมกิเลนนะครับถึงจะแตกนะไปครับ let's go ครับ bet 300เอ้ยไม่ใช่ bet 4นะครับผมซื้อ300โอ้ปากจูนก่อนนะครับขอจูนก่อนนะ ขอจูนก่อนนะครับผมขอจูนก่อน ไอ้ซัด หมุนงิดเลย เฮ้ย กิเลนเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนจะว่าอะไรนักหนาวะ คือมันว่าเกินไปนะครับผมบางทีนะมันควรมาดีกว่านี้ดิ ขออีกไม้หนึ่งนะครับถ้ามันยังไม่แตกนะผมขออีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเกมกิเลนนะ แม่งเอาแล้วไงคือผมบอกแล้วนะครับคือถ้าแตกคือโชคดีจริงๆนะแต่ถ้าไม่แตกก็เป็นความซวยของเราเองแล้วนะแล้วแหละนะครับผม โอเคสวยงามครับผมเปลี่ยน K เป็น Y นะครับ ก็เป็น KY เลยนะครับผมหยอกหยอกหยอกนะ A เท่า3ได้หรือไม่ อุ้ยพูดเหมือนสั่งได้เลยว่า โอเคครับ43 บาทนะครับผม อุ้ยสวยงามได้อุ้ยเดี๋ยวดอกนี้พี่ว่าไงดอกนี้พี่ว่าไง2,808 บาท เฮ้ย ของแท้กาแฟไทย เป็นไปได้เยี่ยงไร มันเป็นไปได้เยี่ยงไร เอาว่าโคตรเอานะครับดอกนี้นะ เหลือจะเชื่อเลยว่ะ นะครับ คือโหดมากนะครับผม ไปสุดจัดประหลัดบอกนะครับ คูณ25สูงสุดได้คูณ25แต่ว่าเราแตกมา 3,223 บาท เฮ้ย แตกเกือบ 1,000 เท่านะครับแตกประมาณ800เท่านะครับของเบ็ดที่เราซื้อนะแตกค่อนข้างที่จะเยอะนะเกมกิเลนของเราตอนแรกผมคิดว่าไม่มานะครับเพราะว่ามันเบ้าค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ โอเคครับก็ สรุปเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมแม่งเอาจริงอ่ะครับเกมที่มีแตกนะครับผมก็จะมีเกมตลาดน้ำนะครับเกมลัคกี้เนโกะนะ แล้วก็จะเป็นเกมความรุ่งเรืองของภาคตะวันออกนะครับไม่รู้แตกหรือเปล่านะแต่ว่าเกม งานเลี้ยงของราชินีนี่ไม่แตกแน่นอนนะครับผมเป็นเกมหนึ่งนะที่แตกค่อนข้างที่จะยากนะครับผมถ้าใครแตกก็คือแบบสุดจัดเลยนะครับ ก็ถ้าให้ผม แนะนำนะครับไม่ได้แนะนำเล่นนะถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าจะเล่นเกมอะไรนะกิเลนเนี่ยครองอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่าจะเป็นช็อตฟลุกมากกว่านะแต่ว่าเกมตลาดน้ำนะครับผมคิดว่าไม้แรกต้องอัดไปเยอะนะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องมาเหมือนเดิมนะครับผมลองมาก็เป็นเกมแมวนะครับผม3เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ ใครคิดไม่ออกนะครับก็เล่นได้เลยนะครับเป็นเกมที่แตกค่อนข้างที่จะดีนะครับโอเคครับวันนี้ก็ผมมาซื้อ free spin ให้ทั้งหมด5เกมนะครับมีกำไรทั้งหมดประมาณ 3,500 บาทนะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผมก็วันนี้นะครับเมงขอตัวลาไปดีกว่านะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมปิดปิ้วอีกเยอะ